กระบะผ่อนราคามอเตอร์ไซค์ขวัญใจคนยากคนจน ขวัญใจผู้ใช้แรงงานทั้งหลาย เสี่ยยะจัดให้ครับผม สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับเฟอร์รารี่ติดแก๊สจ้ะวันนี้นำเสนอกระบะขวัญใจผู้ทุกข์ผู้ยาก ราคาผ่อน 2,800 บาท ผ่อนพอๆกับมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยเลยพี่น้องจ๋าโคตรถูกเอาไปฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียว เสี่ยยะจัดให้ครับผม นี่คือนิสสันนาวาร่า NP 300 สีทอง สีโชค สีหมาน สีรำ สีรวย ขวัญใจหมูเจ้านะครับ อยากได้แม็กไหมยางไหม เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้อีกบ่มีแนวยาก มาหาเสี่ยยะมันต้องง่ายทุกอย่างจ้ะ ภายในสวยกริบ6เกียร์6สปีด นี่เป็นตัวใหม่นะครับ นี่เป็นตัวใหม่ปี 2020 มีหน้าจอภายเหนือเรียบร้อยโคตรสวยเลยภายใน หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดจ้ะ เม็ดองเม็ดอาร์ตสวยๆ 2,800 บาทขับฟรีตลอดทั้งปี ปีนี้บ่ต้องผ่อนแล้วรถคันนี้มีตำหนิอยู่เด้ เคยใส่คอกเคยใส่แซงมาเหรอพี่น้องเมืองที่ล่ะ มันมีห้อยน็อตแล้วอาจสิแลนงานตูดทึบหรือแลนคอกเตี้ยนะครับพี่น้อง แล้วไปบ่ไหวไปบ่รอดก็ต้องปล่อยรถยึดนี่แหละครับคนเฮาถ้าสมมุติว่าบ่ไหวแล้ว อย่าฝืนอย่าบืน รีบตัดปัญหารีบเคลียร์ทุกอย่างเอาชีวิตเฮาให้รอด เอาชีวิตให้มันไปตลอดรอดฟังพอมีกำลังวังชาแล้ว จังมาหาสื่อไม่ก็ได้ เสี่ยยะจัดให้มา 2,800 บาท ปีนี้ไม่ต้องผ่อน ผ่อนอีกทีปีหน้านะ 2,700 ภายในสวยกริบครับ เลขไมล์หลักหมื่นโล 6 เกียร์ 6 สปีดนะ สวยๆ รถบ่ช้ำบ่ตีลังกากับพ่อ รถบ่มีปัญหาขายถูกๆครับ 300,000 หน่อยๆ ฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียว ซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้ เสี่ยยะจัดให้มาเพิ่มของเครื่อง เครื่องแห้งๆ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดจ้ะมอกออยู่ครบครับร่องแก้มซ้ายขวาน็อตไม่มีล็อกรอยไขรอยแกะนะ อ้าว 2,800 บาท ตั้งแต่กุมภาถึงสิงหา 6 เดือน หลังจากนั้นผ่อน 6-7 พันตลอดสัญญา ฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียว ซื้อได้ทุกอาชีพ มาโปรโมชั่นนี้ ชอบโปรโมชั่นนี้พิมพ์คำว่าแก้วแก้วแก้วแล้วแชร์ไป เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับผม แก้ว